สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นดอแจกสคริปต์อีกรอบนะครับ เป็น part สองนะ ซึ่ง part แรกกับ part สองผมจะลงคลิปทีเดียวแบบพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะไม่ลงแบบอันนึงลงวันนึงอีกวันนึงลง ลงนะ ผมจะ จะลงพร้อมกันเลย ถ้าถ้าใครอยากรู้ว่า part ไหน ที่จะแจก part ที่จะ part ที่ผมจะแจกสคริปต์เป็น part สองนะครับ ก็ อย่าลืมมาเอาด้วยนะ สคริปต์ตึงๆทั้งนั้นนะครับ ผมพยายามหาสคริปต์ที่ตึงที่สุด สุดมาให้นะ นี่ก็น่าจะตึงสุดละ เห็นหมดทุกอย่างเชื่อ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  แต่ไอเกิดนี่คือไม่เห็นนะ มันไม่ได้แจ้งเตือนนะ แต่ถ้าเป็นรัด ambush flicker พวกเนี้ย รู้ซีก็รู้ แถมซีบอกทางได้ด้วย ผมจะพยายามค้นหาสคริปต์ดีๆมาให้นะครับ สองสคริปต์ที่ผมสคริปต์แรกที่ลงไปนี่ก็ตึงอยู่นะ อ้าวไม่บอกเมื่อก่อนมันบอกนะแต่สามารถทำให้ซิกเป็นเวอร์ชันเก่าได้หน่อยถ้าใครอยากเห็นก็ ดูเลย นี่ครับซิกแบบเก่าครับตัวนี้เอายังไงอะซิกแบบเก่า เขี่ยนรกชิบหาย เขี่ยเอ้ย อ่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้สวัสดีครับเดี๋ยวจะแจกนะแจกใต้คลิปนะ